ไอโอบ
ครับ
มึงว่าไอเติ๊ดหล่อไหม
ก็ดูดีนะ
พี่เหว่ง
อะไร
อันนี้อะไร
รักเล็กๆ
แล้วอันนี้อะไร
รักใหญ่ๆ ไอเติ๊ด
ครับ
ถ้ามึงเจอรักเล็กๆเนี่ย เข้าไปชุ่มฉ่ำหัวใจ เดี๋ยวจะ
อันนี้คำต้องห้าม
วันนี้ชอบนะโอบอย
โอบอย
เฮ้ยมันยาวไปโอบ โอบบอยนี่ที่ยูมูด
เอออ่ะ
โอบอยโอบอย
โอบบอยนี่ที่ยูมูดไหม คำต้องห้ามโอบนี่ที่ยูมูดบอย
ทำไมโยมูดบอยอ่ะ
ยูมูดบอยอันนี้มาเทพลีลาต้องเป็นยูมูดบอย
โยมูดบอยยูถามถามเลยเพราะสงสัยว่าย้อมผมมาเมื่อไหร่
เออ Your Mood Boy
เมื่อวันซืน
ผมเปลี่ยนหลังคามาเมื่อ
ยอมผม
ย้อมผมย้อมผม
ยอมผมเอาจริงเอาจริง
แม่งเหมือนเดิมเลย
อย่าเล่น บอย
เปลี่ยนมาเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วครับพี่
โอ้ยู อ๋อ
แต่ในโซเชียลเห็นแดงนะพี่
ใช่ยังเห็นแดงอยู่ผมตามโซเชียลคุณตลอด
เป็นสต็อกสต็อกสต็อก
แล้วโอบอ่ะโอบโอบนี่คือเจอกันบ่อยนะช่วงหลัง
ครับ เจอกันบ่อยครับผม
เอ้ล่าสุดนี่
ล่าสุดเห็นคลิปไวรัลเห็นคลิปไวรัลของโอบอยู่นะ
เอ้ย เราเพิ่งเห็นเมื่อกี้
ครับ
เราเพิ่งเห็นเมื่อกี้
ก็ใช่ไงล่าสุดไง
เฮ้ยผมยังไม่เห็นเลย
วันนั้นไปปาร์ตี้กันที่ลีโด
ใช่
เสียดายวันนั้นไม่ได้ชวน
มันคือปาร์ตี้อะไรเหรอโอบ
ปาร์ตี้อะไรนะโอบ
ฟูมีเฟสไง
อ๋อ มันเป็นปาร์ตี้เลี้ยงฉลองเราก็เลยชวน
ที่มีอินฟลูเอนเซอร์ทั่วประเทศไทย
เรียกว่าปาร์ตี้เปิดตัว เอ
มารวมตัวกัน
อ
ชวนโอบไปด้วยเพราะสนิทกันนะแล้วโอบเขาก็แบบร้องหน้าตาปัจจี้ปันเจ๋ออะ
ใช่ เออบัญชีบัญเจอคืออะไรอ่ะ
หน้าตาแบบเล่นหน้าเล่นตาเพลงอะไรนะ
อ่าเขาเคิร์ฟ ซึ่งตอนนั้นสติแบบว่าดีอยู่แหละ
ดีอยู่
เดี๋ยวไม่เราขึ้นได้ไหมเราเอาให้คนอื่นเห็นได้ไหม
ได้ไหม
ก็ได้มันคนมันเห็นไปหมดแล้ว
มันเห็นกันหมดแล้ว
คือจริงๆแล้วอ่ะคือเราก็เหมือนเราเคยเอาเพลงนี้ไปร้องแล้วที่ Octopop อะไรเงี้ยแล้วคนก็ชื่นชอบกันแล้วคือเหมือนกับว่าพอมีคนถ่ายเราอย่างเงี้ยแล้วคนก็เริ่มรู้สึกว่าเออคือเขาเริ่มเขามองข้ามเรื่องเพลงไปเลยนะเขามองแบบเห็นว่าอุ้ยหล่อจังหล่อจังแบบ
เห็นหน้าตาดีนะพี่พี่อยากให้เป็นอย่างนั้นนะแบบมองข้ามทุกอย่างของกูไปเลยแล้วหล่อจังชอบ
อืม
เอ๊ะไม่ไม่เคยมีใครพูดกับกูเรื่องนี้เลย
เขามอง
อ๋อ
คนก็ไม่มีไง
ข้ามทุกอย่างพี่ไปหมดเลยอะ
เขามองข้ามทุกอย่างพี่ไปหมดเลยเหรอ
มองข้ามไปหมดเลย
ใช่มองมากูแล้วบอกว่าลูกๆน่ารักนะคะ
มองข้ามไม่เห็นลูกเลย
มองไปเลยเว้ยบางทีพ่อมันอยากได้รับกำลังใจเหมือนกัน
เออ อ่า
อ่ะเนี่ยเขาจะวันนี้เขามีเพลงใหม่ทั้งคู่อ่ะเพลงเพลงอะไร
อ่า
เป็นเพลงประกอบซีรีส์ครับเรื่องอายุมั่น
เพลงอะไร
ร้องว่า
ขวัญยืนทางช่องสาม
เดี๋ยวอ่ะกูเข้าตรงไหน
ไม่ไม่พี่ไม่ต้องเข้า ให้เขาโปรโมท
มองข้ามกูอีกแล้วไอ้เหี้ย
ตั้งแต่ที่ฉันมีเธอชีวิตก็เหมือนฝันไป
อันนี้อันนี้ยังไงฟังได้ที่ไหนอย่างไร
ฟังได้ทางอ่า YouTube Feel Good Bangkok นะครับ แล้วก็ stream streaming ทุกช่องทาง
อ่ะของโอบเพลงอะไร
เพลงใหม่ผมมีชื่อว่าตกหลุมรักอีกครั้งครับ
อยากโดดลงหลุมรักแล้วให้ใครมารับฉันที
เฮ้ย คือเพลงเนี่ยมันจะเล่าว่าเฮ้ยคือเราไม่ได้มีความรักมาสักพักหนึ่งแล้วแล้วถ้าสมมติว่าพอจะมีใครสักคนไหมที่จะทำให้เราเกิดความรู้สึกตกหลุมรักอีกหนึ่งครั้ง
ตอนนี้มีไหม
ตอนนี้ครับตอนนี้ก็พอจะมีอยู่บ้างครับผม
อุ้ยเฮ้ยขึ้นรูปมาขึ้นรูปมา ไอ้เจ๊เจ๊
เฮ้ยแจ๊แจ๊คืออะไร
ลูกไงอินเสิร์ตไงพุทธแจ๊นี่
อ๋อ อ๋อ insert insert
จิกหมอนจิกหมอนอยู่
อ่ะฟังได้ที่ไหนอย่างไรครับโอ้ครับ
สามารถฟังได้แล้วนะครับผมทุกสตรีมมิ่งเลยทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ แล้วถ้าใครอยากจะดู เอ็ม วี เนี่ยก็สามารถไปดูได้ที่ YouTube Channel โอบนิธิ W ครับผม
เย้
อ่ะไปเล่นเกมมันครับ
ครับ
ไอโอบครับเพลงใหม่ของมึงเนี่ย
ครับ
ชื่อเพลงอะไร
ชื่อเพลง
ตกหลุมรักขึ้นอีกครั้ง
อ
ไม่ใช่
ตกหลุมรักเลยนะ
่า
Falling in Love Again
อ่าแล้วมึงว่าเพลงเนี้ยประพันธ์โดยใคร
ประพันธ์โดย
โอ้ย
ผู้แต่ง
พูดตามแบบยังโหด
เอ่อเจ้าขุนทอง
จงอธิบายแฟนคุณมาสามคำ
ไม่มีอะไรดี
เฮ้ย
เละเทะ
เฮ้ย
ใช้ไม่ได้
เอ้ยเอ้ยเอ้ย อ่ะแล้วเราอธิบายข้อดีมาบ้าง
ผมรู้แล้วผมรู้แล้ว
เอางี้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 ไอโอบ
ครับ
มึงว่าไอเติ๊ดหล่อไหม
ก็ดูดีนะ
พี่เหว่ง
อะไร
อันนี้อะไร
รักเล็กๆ
แล้วอันนี้อะไร
รักใหญ่ๆ ไอเติ๊ด
ครับ
ถ้ามึงเจอรักเล็กๆเนี่ย เข้าไปชุ่มฉ่ำหัวใจ ไอ้สัตว์
เข้าไป เฮ้ย
เออ
โอบโอบโอบรู้จักพี่จักไหม
ครับ
จักรแล้
แจ็คชวิน
รู้จัก
แจ็คชวินรู้จักไหม
บางวันแบบ
เขาร้องเพลงอะไร
ร้องเพลงอะไรวะ ร้องเพลงอะไรวะ
ไอ้ออกเฮ้ยออกมา
โอ้โถเอ้ย
เฮ้ยยังไม่เท่าไหร่นี่หว่าก็ตามกูมาติดๆอ่ะ
โถนึกว่าเพลง
โอ้โห เฮ้ยบอยยังอยู่เว้ย
ไอ้ครับพี่
บอย พูดเรื่องความรักกันดีกว่า
ได้
พี่ก็แต่งงานมาประมาณสามปีละ
สามปี
อืม บอยล่ะ คุยกันคุยกัน
ผม
deep talk deep talk
ผมผม ผม ผมยังไม่แต่ง
ทำไมอ่ะคิดว่าการแต่งงานมันเป็นไง
ผมไม่มีตังค์พี่
โกหกโกหก
จริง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 มันผมไม่มีตังค์จะ
เราไปดูเศร้าเลย ดึงเศร้าเลย
ดีท็อกเฮีย
บอย
ครับพี่
ผู้หญิงแบบไหนจะเหมือนแม่เรา
ผู้หญิงที่น่ารัก นิสัยดีมีเวลาให้
นิสัย
แล้วก็ทำกับข้าวเป็น
ผู้หญิงแบบไหน
เพลินไหมอย่างนี้นี่เพลินไหม เพลินเลยไหม
เพลิน
Your hands, everybody, if you got what it takes.
เพลินเลยไหม
เพลิน
Now I doubt you'll ever know me. I never won a Grammy. I won't win a Tony.
เชี่ย
โดนต่อยคืนวะ
เฮ้ยนารูโตะ เฮ้ยคำว่าอะไรคำว่าอะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสุดยอดคำว่าอะไร
ของผมสวย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเห็นเห็นสะท้อนแว่นกูป่ะเนี่ย โอเค
บอย
บอกว่ารักรัก
อยากจีบผู้หญิง
เอางี้
ครับ
เราคุยเรื่องเดิม
อ่ะ
คุยเรื่องเดิม
เอาไหม
เรื่องอะไรเรื่องอะไรอ่ะ
เรื่องแบบความรักอืม
อ่ะ
โอเค
อ่ะ
ครับพี่
เวลามึงมึงมึงมองรูปรสกลิ่นเสียง มึงอยากทำอะไรเป็นอย่างแรก
รัก ผมอยากรักผมอยากรัก
อยากเหรอ อยากเหรอมันนารูโตะนารูโตะตายแล้ว รูปรสกลิ่นเสียงอ่ะอ่ะ
อ่าผมผมผมถามพี่เหว่ง
อ่ะอ่ะ
ถามโอบด้วยพร้อมกันเลย
อ่ะอ่ะโอเค
ครับผม
การที่เราแบบชอบกับหลงรักอ่ะแยกออกจากกันยังไงเราจะรู้ได้ยังไง
ด้วยความสัมพันธ์
เออ
เราก็ไปประคบประหงมจิตใจเขา
ใช้เซนส์นำทาง
เออ
อ่าแล้วเราอะไรเราเราเรารู้เลยป่ะเรารู้ตัวเลยป่ะว่าอ๋อแม่งอันนี้แม่ง
ก็ เซนส์อย่างเดียวเลย สัมผัสสัมผัส
ให้ตรงเข้ากับคอนเซ็ปต์เพลงใหม่มึงดีกว่า
ชื่อเพลงว่า
ลาก่อน
ไม่ใช่อันนั้นสามปีแล้วด้วย
เพลงมึงคือเพลง
ชื่ออะไรบอกไปตั้งแต่
ความโลวี่ใหม่ๆ
โลบี้คืออะไรอ่ะ
คนเราเนี่ยมันมักจะมีโลวี่เมื่อเราแบบเจอวัยกระเตาะเตาะแตะถ้ายังไม่โลวี่ก็จะเป็นลิเคอ่า
ลิเค ลิเค
อ่า
อ่ะ
โอบ
ครับ
โอบชอบเล็บเท้าพี่เหว่งไหม
ไม่ชอบอ่ะ
บอกแล้วลิเคไงคุณโดนเลยคุณโดนมันน่ะ
โอ้ไม่ชอบเล็บเท้าพี่เหว่ง
อ่ะตอนเราไปเรื่องเอ่อโลวี่โลวี่
ครับ ความรักความรักเออความรักอ่ะ
อ่ะ
เริ่มจากแฟนหรือเปล่าถาม
เริ่มจากการแบบพบปะ
แล้ว
ชื่นชอบ
อะไรที่ทำให้เรา
จีบกันแล้วก็คบกันเป็นแฟน
เปลี่ยนจากแฟนกลายเป็นภรรยามันมันจุดไหนที่ทำให้เกิดสิ่งนั้น
จุดจบ
จบ
จุดจบเปลี่ยนสถานะจากแฟนจีบกันแล้วจุดจบที่เป็นเมีย
เออ
เออ
อ่ะแล้วของมึงอ่ะมึงเคยบอกทุกคนว่ามึงเจอใน Tinder มึงมึงมีกลยุทธ์ในการจีบเขายังไงบ้าง
คำถาม ผมลูดขวาเขาลูดขวาแล้วแมทช์
แล้วก็รัก
แล้วรูปหัวใจขึ้น
เฮ้ยเฮ้ยพูดออกไปแล้วแล้วก็รัก
แล้วรูปหัวใจ
เฮ้ยเฮ้ยพูดออกไปแล้วรักไอ้เหี้ยเฮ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 ้ยตายแล้วตายแล้วเฮ้ยโรบี้ เนี่ยกูชอบไปอย่างเงี้ย กูไม่อยากเล่นแล้วเกมเนี้ย กูต้องได้สองแต้มอะหายไปเลย
อย่าไปยอมเวลาเขารู้แล้วอย่าไปยอม คุยเรื่อยๆ
ยี่ไป
เชี่ยเอ้ยคำว่าอะไร ตอนเร็วๆ
<laughs> ไม่รู้ครับ
อุ้ย
เติ๊ด
ครับ
มึงบอกเอ่อเรื่องโอบมาสามเรื่องกูถามก่อนกูถามก่อนสามเรื่องเร็วๆไม่กล้าไม่กล้าพูด
พี่เวง ผมชอบเพลงอ่าอ่าอ่ามา
สามเรื่องของโอบเร็วหนึ่งสองสามต๊อก
นักร้อง
แล้วไง
นักแสดง
แล้วไง
หน้าตาดีอ่า
อ่ะ
พี่เหว่งพี่เหว่ง
ว่าไง
เพลง Big Ass พี่เหว่ง
Welcome to my world.
นารูโตะ
ไปเลย
อุ้ยกลับอยู่ในการ์ตูนดีกว่าไหม
เออ
โอ้ยไม่ได้เล่นเลยอ่ะ
น้าสงกรานต์
อ่ะ
มีรายการอะไรบ้าง
ณโดดกุ้ง
เออ มีอะไรอีก
แล้วก็เอ่อเพลงใหม่แกะกล่องเคยได้ยินไหม
เออ อ่า ไม่เคยอ่ะ
อ่ะนี่อันใหม่ของเขาเลย
อ่าแล้วมีมีรายการอะไรอีก
ดวลเพลงใหม่กันไหม
ฮะ
เคยได้ยินไหม
อืม
อ่ะมึงลองลองคิดก่อนว่าเพลงใหม่คือคืออะไรชื่อเพลงอะไร
เดี๋ยวใจเย็นๆว่าคะแนนแล้วเดี๋ยว
มาดิ มาดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวผม
มาดิ
เอาพี่
อ่ะแล้ว
ผมขอเสนอเรื่องคุยได้ไหม
อ่ะได้
อ่ะ
คุยเรื่องภูเขา
อ่ะ
อ่ะ
อ่า
มาคะแนน
โอเคไหม
ชอบไปภูเขาไหม
มากๆเชียงราย
เขาไหน ทำไมอ่ะ
เพราะว่ามีดอยอินทนนท์
แล้วทำไมชอบดอยอินทนนท์น่ะดอยตั้งเยอะยิ่งแยะ
เพราะใกล้ภูกระดึงพึง
แล้วภูกระดึงมันทำไม
พึงกระดู
อ๋อพึงกระดูภูกระดึง
อ่ะ
อ่ะอ่ะลองลองอ่ะ
คำผวนอ่ะเชียงราย
ลายเลียง
กุนเชียง
เกียงชุน
นี่
พี่เต๋อรู้จักพี่เต่าสมชายไหมครับ
เพลงใหม่เขาเหรอ
ไม่พี่เต่าสมชายรู้จักเป็นการส่วนตัวไหมครับ
โอ้โห รู้จัก
อ่า
รุ่นพี่โรงเรียนผมสมัยก่อนเนี่ยตอนที่พี่เป็นเป็นรุ่นกระทงอะนะ
รุ่นกระทงเลย
พี่เต๋าคาดหัวโป๊กเนี่ยพี่โอ้โห
อืม
พี่เต๋าออกเพลงใหม่อย่างกับพี่มอสสมชาย
แล้วพี่คาดหัวไหมพี่คาดหัวไหม
หมอปฏิภาณ
แบบนี้เลย
นี่
ชอบไหม
คาดทั้งตัว
เออ คาดตั้งตัวเป็นมัมมี่เหรอ
พี่พี่เต๋าอะเคยยกพี่เหว่งขึ้นมาแบบนี้
แล้วลากออกจากตู้โทรศัพท์อันนี้เรื่องจริงเรื่องจริง
ยกถึงนี่ไหมถึงนี่ไหม
ไม่ถึง
แล้วถึงไหนประมาณไหน
ฮะเท่านี้
อ๋อ
ตอนนั้นผมตัวแบบเตี้ย
อ๋อ
ยกนี้แล้วลากออกมานี่
แบบนี้เลย
แล้วเมื่อไหร่จะสูง
ฆ่าทั้งตัว
แล้วเมื่อไหร่จะสูง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไฮเออร์
ไฮเออร์อะไร
ไฮเออร์
ไฮเออร์อะไร
เครื่องซักผ้า
เครื่องปรับอากาศ
เออ
เฮ้ย คำว่าอะไรต๊อด
ไม่รู้
คำว่าอะไร
ไม่รู้
สูงเฮ้ย
อย่างนี้คือพี่เหว่งได้คะแนนเหรอ
ไม่ถูก
ถ้าถ้าถ้าไอ้ผมทำไม่ได้ก็
ถ้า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 รอดได้หนึ่งถ้าทายถูกได้อีกหนึ่งแต่ว่ามึงตายมึงก็เลยไม่ได้
อ๋อ เวลาเมียด่าเราเราสู้กลับไหม
พี่ตอบเมียกลับไปว่า อย่าเพิ่งยุ่ง
เออ
เพราะเพราะ
พี่มันแบบ ติด
ติดอะไร
พูดอะไรนะ
ติดอะไร
พี่เหว่ง
อะไร
พูดเรื่องอาหารยอมยอมเป็นแล้ว
ก๋วยจับ มันชอบหลอกให้กูพูดอย่างเงี้ยแล้วกูก็ตาย เออเราเราเราอย่าพูดเราพูดเยอะไม่เอา
คุยเรื่องอาหารคุยเรื่องอาหาร ทำไมอ่ะ
คุยเรื่องข่าวดีกว่า
ไม่เอาผมผมเสนอก่อน
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาคุยเรื่องความรัก
บอย ผมเสนอก่อน
ไม่เอาไม่เอาคุยเรื่องความรัก
บอย
คุยเหรอ
ทะลุโตใต้อีกแล้ว
เฮ้ยกลับไปร้องเพลงดีกว่าไหมอ่ะ
เอาคุยเรื่องอาหาร
อ่า
อ่ะได้
ข้าวมันไก่
ใช่
พี่ชอบมาก
มากไก่เนี่ยเวลาก่อนที่จะเอามาทำอ่ะก่อนที่มันจะแบบโดนเชือดอ่ะมันโดนฆ่าตอนมันไม่รู้ตัว
ละมุน
มันหลับอยู่เงี้ยตื่นมาแม่งตายกูโคตรงงเลย
แล้วมันก็เลยยอมเป็นข้าวมันไก่ ใช่ไหม
อะไรมึงเนี่ย
เพราะมันไม่รู้ตัวไม่รู้ตัวก็เลยยอมเป็นข้าวมันไก่ใช่ไหม
ไม่คือมันอาย
อาย
ใช่
อุ้ยพูดตามเลย <laughs> เริ่มพูดตามแล้ว
คือมันอาย
เออ
มึงสังเกตไหมมันอายมันก็หน้าแดงแม่งเขินไปหมดเลยคือกูก็งงว่าเฮ้ยมันอายเลยวะมันมันเพราะว่ามันมีอะไรมันทำไมถึงอาย
อายมีด ใช่ไหม
ไก่ตัวหนึ่งอายเพราะมีดเหรอ
พี่ว่ามันยอมไม่หั่นไหม ข้าวมันไก่อะ หั่น
ยออ
อม
มอ
อ่ะ
พี่รู้แล้ว หมดเวลาเหอะเดี๋ยวเดี๋ยวหลุด
ยอมยัง
ไม่ ยอม
แดง
อุ้ย
อะไรอ่ะเขิน
นิดเดียว
ยากอ่ะ เดี๋ยวมันรู้ยากนะคำนี้พี่เติ๊ดไม่รอดคำนามคำยาก
อืม
ค่ายาก เฮ้ยหุย
ห้ามห้ามห้าม
เฮ้ย
ห้ามห้ามพี่เหว่งโอเคไหม สัญญา เราให้เขาตายเอง
ตายเอง
ผมเอาจริงละ
เออ
ล้อเล่นล้อเล่น
ยั ง
เวลาเรามีความสุขเนี่ยเราจะชอบส่งต่อให้คนอื่นหรือว่าเราจะรักษาไว้กับตัวเอง
อุ้ยท็อปปิ้งนี้เดี๋ยวตายนะโอบ
ไม่รัก
ฮะ
ไม่รัก
หมายถึงถามว่าส่งต่อให้คนอื่นหรือว่าอยู่กับตัวเอง
ไม่ทำ ไม่ทำ
ไม่เอาอะไรเลย
ไม่ทำ
เป็นไรหรือเปล่า เฮ้ยเล่นเสร็จเล่นเสร็จต้องหายากินจริงแม่งเครียด
สมมติพี่ให้สตางค์บอยไปสักสิบล้านบอยจะไว้ไหน
ให้หอย
อาคารเหรอ
ซื้อหอยซื้อหอยซื้อหอยสิบล้านเลย
อ๋อซื้อหอยเลยเหรอ
แล้วมันก็เยอะเลยสิ
แล้วมึงซื้อเท่าไหร่
อย่าเล่นทีเผลอไม่เล่นทีเผลอบอยเขาถามผมอยู่
เอางี้เราพูดเรื่องบอลดีกว่า
อ๋อเอ
เอาใจเอออ่ะเมื่อคืนเมื่อคืน
อ เออ เมื่อคืนเมื่อคืน
แมนยูซัดลิเวอร์พูลไปสี่เม็ดครับสี่ชนะ สี่สามเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตแมนยูวันนี้
อืม เอิด
ไอตอนสุดท้ายไออามัดมันโดนอะไรนะ
โดนไล่ออก
โดนใบแดงปะ
ไล่ออก
เออแล้วมึงคิดว่ามันมันมันจะเก็บเสื้อไปที่ไว้ที่ไหน
เก็บเสื้อ
Cause this is Africa.
คนชอบพูดตามอ่ะ
เก็บเหรอ
ใช่
พี่เติ๊ดหิวข้าว
ใช่
เดี๋ยวไปกินด้วยกัน
อ่ะ
แล้วใครเลี้ยงพี่เลี้ยงผมเลี้ยงใครเลี้ยง
พี่เหว่ง
เพราะว่าผมเป็นคนทำอะไรผมเป็นคนที่สะอะไรสะ
สะแก้ว
สะปอดเอ่อชาวนาเนี่ย กับงูเห่า
อ่า
ถ้ามึงเจอ
ชาวนากับงูเห่านี่เป็นไงทวนเลย
อ่ามึงเจอ อ่ามึงเจองูเห่า
อืม
กับเจอหนูมึงตีอะไร
ตีหนูเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะ
เพราะพี่กลัวผมเลยตีหมูหนูก่อนเพื่อช่วยเหลือพี่
คู่กลัวหนี ดีเฮ้ย คำว่าอะไรครับ
ซื้อครับ
แข็ง
เฮ้ยขายเฮ้ย
ไม่ใช่เหรอ ดี
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ไม่ได้หรอกพี่
ยาก
กลัว เชี่ยยากว่ะเพเพลอ
ยากคำนี้ยาก
เดี๋ยวรอบเดี๋ยวรอบ
อุ้ยยาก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 อุ้ย
โหจริงละ
หมดแล้ว
วันนี้บอยหมดแล้ว
หมดแล้ว หมดแล้วเฮ้ยแต่รอบแรกมึงเก่งมากจริง
มารอบเดียวเลยรอบเดียวเลย
ยอมรับ สุดยอด
เออ
โอ้ย
ไม่บอกไม่สน
ไม่พี่ อย่า อย่าไปสนคะแนนทุกคนคะแนนเป็นตัวเลข
ถึงหน้าแดงหมดแล้วใจเย็นใจเย็น
เป็นแค่สิ่งจอมปลอม
กูกลับมาแล้วจากสิบเกม
คะแนนไม่อย่าไปสนอย่าไป
เออ
มาโปรโมทเพลงจะไปสน
ได้
เอ
คะแนนทำไมอ่ะ
อ
อย่าไปสนคะแนน
โอ้ยดีใจไหมเลยสัส
เก้าคะแนนนี้แบ่งพี่แบ่งได้ไหมพี่คิวใครไปบ้าง
แต่ไม่ได้ตื่นเต้นอยู่
อย่าไปส่งคะแนนนี่นี่
กูไม่ได้สน
นี่เล่า
สนอยู่สนอยู่
นี่เริ่มเล่าเรื่องราวให้ฟังแล้วนะ
คะแนนไม่สน
สนโปรโมทเพลง
แต่กูสนอะไร
สนอะไร
มึงลองตอบสิ
ชนะ
ไม่นะเมื่อกี้กูดีใจไปปะล่ะ
ดีใจดีใจมากหน้าแดงหมดเลย
ดีใจเกิน
คุยเรื่องเพลงพวกมึง
ครับผมก็ฝากฟังเพลงตกหลุมรักอีกครั้งกันเยอะๆนะครับผมสามารถไปฟังเพลงได้แล้วทุกสตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับแล้วก็ไปดู เอ็ม วี ได้นะครับที่ช่อง YouTube Channel โอ พี ดับเบิลยู นะครับฝากเพลงนี้อีกหนึ่งครั้งด้วยครับ
ก็ฝากเพลงภาพใหม่นะครับผมร้องโดยพี่เหว่ง
เฮ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่เพลงภาพใหม่นะครับเป็นเพลงประกอบซีรีส์เรื่องอายุมั่นขวัญยืนทางช่องสามนะครับผมก็ฝากเพลงนี้ฟังได้ทุกสตรีมมิ่งทุกช่องทางนะครับหรือว่าใน
ครับผม
YouTube ไปดู เอ็ม วี ได้ที่ Channel Feel Good Bangkok นะครับแล้วก็ฝากเพลงทุกเพลงของโยมูดไว้ด้วยนะครับ
อืมฝากฟูมิเฟสด้วยนะครับ
ครับอ่า
อ่า เฟสวันที่เอ่อ
ห้าหก
ไม่ต้องไม่ต้อง
แปดเก้าเมษายน
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมขึ้นมาเองไม่เป็นไร
อ้าวนี่นี่รุ่นใหญ่
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ขอบคุณ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณนะ
ครับ
เออ
ครับขอบคุณนะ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 ครับ
ขอบคุณครับ
เทพลีลา เทพลีลา